นึกถึงภาพนี้สิครับ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาโดนโลกทั้งใบจับตาเรื่องปัญหาสแกมเมอร์ที่แพร่ระบาดแต่ประเทศไทย เรายังคงหมกมุ่นกับการตั้งกรรมการสอบสวนอยู่เหมือนเดิม นี่คือหัวใจของปัญหาที่อดีตนายใหญ่ข่าวกรองคนหนึ่งได้เปิดเผยออกมาจนทำให้ทุกคนต้องผงะและคิดหนักว่า เราจะปล่อยให้เรื่องนี้ลุกลามต่อไปได้อีกหรือ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นายนันทิวัฒน์ สามารถ ซึ่งเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ คนก่อนเขาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กของตัวเองที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและเสียดสีสังคมไทยอย่างรุนแรงเขาบอกว่าหนีไม่พ้น เพราะโลกกำลังกดดันกัมพูชาเรื่องปัญหาสแกมเมอร์เหล่านี้แต่ไทย กลับยังคงรำไปกับการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนสำคัญเสนอร่างกฎหมาย HR5490 ซึ่งเป็นกฎหมายในสหรัฐอเมริกาที่เสนอให้กัมพูชาถูกจัดประเภทเป็นประเทศที่มีปัญหาอาชญากรรมระดับชาติ พร้อมกับรายชื่อแบล็คลิสต์อีกกว่า 40 ชื่อของบุคคลสำคัญที่มักเดินทางเข้าออกประเทศไทย และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชาวไทยจำนวนมาก ตอนนี้ลองนึกภาพดูครับ หากเราไม่ทำอะไรเลยกัมพูชาจะเปิดเผยชื่อนักการเมืองไทยที่เกี่ยวข้องออกมาได้ทุกเมื่อ ซึ่งอาจส่งผลให้ประเทศไทยสูญเสียศักดิ์ศรีและชื่อเสียงไปโดยสิ้นเชิงจนถึงขั้น ขายขี้หน้า ในสายตาชาวโลกเลยก็ว่าได้แต่ที่น่าสนใจ และน่าตกใจยิ่งกว่าคือการที่เมกะคอร์ปหรือบริษัทใหญ่ๆ ที่ตกเป็นเหยื่อ สั่งยึดเงินมูลค่ากว่า 5 แสนล้านบาท จากพวกสแกมเมอร์เหล่านี้ เสมือนกับการประกาศสงครามกับอาชญากรรมไซเบอร์นี้อย่างจริงจัง ในขณะที่เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ก็สั่งยึดทรัพย์สิน และดำเนินการอย่างเข้มข้นเช่นกันแต่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย ดูเหมือนจะเป็นประเทศเดียวที่ยังคงลังเลและไม่กระตือรือร้นพอ แต่ที่นี่แหละครับคือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่าคลางแคลง อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองผู้นี้เน้นย้ำว่ากัมพูชาได้กลายเป็นสวรรค์ของคนเทาๆ ที่มีนักการเมืองเป็นมิตร ซึ่งอาจหมายถึงการที่สถาบันทางการเมืองบางแห่ง ในกัมพูชามีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองไทย ทำให้การจัดการปัญหานี้ซับซ้อนขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อคุณคิดว่า เราควรเชื่อมั่นในระบบข่าวกรองหรือคณะกรรมการสอบสวนของไทยมากแค่ไหน ในเมื่อประเทศอื่นๆกำลังแสดงพลังอย่างเด็ดขาด และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปครับ การที่เราไม่ดำเนินการเด็ดขาด อาจทำให้ประเทศไทย ตกเป็นเป้าหมายถัดไปของกลุ่มสแกมเมอร์เหล่านี้ โดยเฉพาะเมื่อกัมพูชาโดนกดดัน จนเกือบแพ้แล้ว แต่ไทยยังคงหลับหูหลับตาปล่อยให้ปัญหาเหล่านี้ขยายวงกว้างขึ้น เรื่อยๆ จนยากที่จะควบคุมได้ในอนาคต หากเราไม่เร่งแก้ไขตอนนั้นอาจสายเกินไปแล้ว และชื่อเสียงของชาติไทยจะเสียหายอย่างหนัก ตอนนี้ผมอยากถามคุณผู้อ่านนะครับ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับมุมมองนี้ของอดีตนายใหญ่ข่าวกรอง หรืออาจคิดว่าเขากำลังกล่าวหาอย่างเกินเหตุเพื่อสร้างกระแส บางคนอาจโต้แย้งว่าการตั้งกรรมการสอบสวน เป็นวิธีการที่ระมัดระวังและเป็นธรรมชาติ แต่ในโลกที่อาชญากรรมออนไลน์เติบโตอย่างรวดเร็วแบบนี้เราจำเป็นต้องมีมาตรการที่แข็งกร้าวขึ้นหรือไม่ บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาแลกเปลี่ยนมุมมองกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น